สวัสดีเพื่อนๆคุณผู้ชม ทุกคนเหมือนเดิม วันนี้นะครับจะมาเอ่อเล่นเกม <coughs> Happy Wheels นะครับเป็นเกมที่เกรียนๆเกมหนึ่งนะครับ เอ่อใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาได้ครับในเน็ตเยอะแยะ โอเคเราจะ เล่นเลยเสียเวลา ด่านอะไรดีครับนี่เป็น Happy Wheels อ่ายังเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ เวอร์ชันใหม่ยังหาไม่เจอ <laughs> โคตร double เซ็ง นะ เออเราเลือกเอาด่านไหนนี้ครับตัวนี้เอา ด่านอะไรวะเนี่ย เอานี่ดีกว่าครับ Backyard Wrestling นะไป เดี๋ยว <laughs> ทำ ทำเหี้ยอะไรวะ เอาอีอ้วนนี่ก็ถือไว้ไอ้กูจะไป เผาขาแม่ง เอา เดี๋ยว <laughs> แขนเป็นไร แขนเป็นไรเนี่ย ไอ้แก่เนี่ยเอา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นกแม่งก็บินวนเชีย ไอ้นี่ก็มึง อ้าว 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 ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้ก็ถือเหล้ายกให้ อะไร อะ มันยังกับ Angry Bird ไอ้สัตว์เอาอีกที คือ Angry Bird ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มไหนวะเมื่อกี้ปุ่ม Z โอ้ไม่ถึงครับ โอ้บอยเว้ยโอ้หมากัดก่อน โอเค ไป หูสอยข้างบนมาได้ครับปึ๊กโดนหมา เดี๋ยว จุดมุ่งหมายของเกมนี้คืออะไรครับ ไป stay with me yeah ปึ๊บเอือโอ้โหหัวใจ พอเถอะให้ตาย ป่าของบิ๊กฟุตอ่ะ กูติดใจโลนนี่อยู่ เฮ้ย เมื่อกี้แมงอะไรครับบิ๊กฟุตหรือเปล่า ป่าบิ๊กฟุตครับเข้าไป มันแมน อุ้ยอุ้ยหัวฟาดหัวฟาดอู้เกือบไป โอเค ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ยหัวหัว แล้วก็มึงก็มือเนี่ยมือไม่ถืออะไรมึงไปได้ไงจังหวะนี้อุ้ยไปแมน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 แวนแวนแวน วู้ฮู้อุ้ย เอื้อ ยังไม่ตายเว้ยวิ่งวิ่งเอื้อ ไม่หนุกเลยด่านนี้ วิ่งโคตรโลกเหนือ กลิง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  โอ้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 อ้าว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว อะไรวะ ไปลุงลุงจะไปส่งของให้เด็กก่อนอือหือหือลุงลุง ไม่มีคนยังลุงจะไปต่อได้ อู้หูอู้หูกลิ้ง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 ไอสัตว์ อ้าว เดี๋ยวลุงลุงไปไหนแล้วลุง อ้าว เคว้งคว้างเลยทีนี้ ไม่หนุกเว้ย เว้ยเล่นพ่อเป็นลูกเว้ย วันนี้พ่อจะไปส่งลูกไปโรงเรียนเองลูก ไป พ่อครับชี้ดีอืมแน่นอนลูกจังหวะนี้ ไปลูกพ่อครับเร็วไปแล้ว พ่อครับไอสัตว์พ่อเอื้อลูกหล่นไม่เป็นไรลูกพ่อไปโรงเรียนแทนลูกเองไป Stay with me ตาย ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปพ่อครับวันนี้จะไปถึงโรงเรียนไหมถึงสิลูกแน่นอน แน่นอนสิลูกถึงแน่นอนถึงถึงถึงตายลูก ไปไปอีกลูกอ่ะ พ่อขออีกทีลูกโอ้ยไม่แมน นี่ก็ถึงลูก ถึงมีด ไปวันนี้พ่อมั่นใจว่าพ่อต้องถึงครับ ถึงเองเหรอพ่อถึงจริงเหรอ ถึงตายอีกลูก รอบนี้เลยลูกพ่อมั่นใจว่าพ่อต้องตั้งหลัก แล้วก็แมนแมน แมนเอื้อ สัตว์ลูก กูจะไปยังไง ไม่ไปเป็นแมนเอาเบรกเอาหัวขาด พ่อครับวันนี้จะถึงโรงเรียนไหมพ่อ ถึงแน่นอนลูกถึงถึงถึง ถึง ไปอืมเห็นไหมลูกบอกให้ถึงก็ถึงสิ มันแหม ดูขาพ่อลูกดูขาพ่อก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกมึงจะลงไปไหน ไอสัตว์กูไม่ แทงดาก ปั่นไปต่อไม่สนใจ ไปลูกลูกรอข้างบนลูกเดินไปเด้อ พ่อจะปั่นไปข้างล่าง โคตร double shield อ้าวแล้วก็ติด ไม่ติดด้วย ไส้ขาด เอามาลูกพ่อจะพยายามให้ถึงที่สุด มันมา สู้ ถึง ก็ถึงอีกพ่อ กูพอละ <coughs> เอ้าอีโจร อีโจรมึงมันแมนแมนมันแมน <coughs> เอา เอา ไอ้แกนี่เอา มันแมนเรามีเทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบโอ้โหอย่างโคตร double เทพ มันแมน อ้าวกูชนะเฉย <laughs> เอาคนอื่นบ้าง เอาเป็น ดีด สปริง สปริง อ้าว ลงมาที่เดิม เอาใหม่เอาใหม่ อ้าว ไปดิดึบไปดิดึบไปหน่อยดิเออดึบไป สปริงช็อต อ้าย ยังเว้ย เออเว้ยเป็นอย่างนี้ล่ะ เรียบร้อยอ่ะคอขาด ยัดเข้ ไป สปริง อ้าวลงมาที่เดิม เราต้องลงแบบ smooth ครับเลื้อยเลื้อยลงเลื้อย ปึ๊บ นั่นไง อ่ะติดติดอ้าว ตัวขาดยัดเข้เอาใหม่ กระดึบครับกระดึบไป ตีนถีบตีนถีบ อุ้ยอุ้ยโอ้โห เอื้อโอ้โหหัวใจเป็นดวง เล่นเป็นตัวไหนดี สามคนแม่ลูกดีกว่าครับ I choose you ฉันเลือกได้ไป สามคนแม่ลูก เดี๋ยวปิกาจู ปิกาจู อ้าว รอดเฉยอุ้ยตะแคงหักเอาลูกมาตายฮะ <laughs> เล่นเหมือนรู้กูเคยเล่นด่านนี้ไม่ได้แดกกูหรอก วาย แล้วต่อไปเป็นไงวะ มา Jigglypuff is coming ครับ แน่นอนว่านั่นไงเคยเคย ไม่ได้แดกแต่เนี่ยไม่ได้แดกหรอก สามสองหนึ่ง ตุ้มหน้าสั่น ไป อ้าวติดโต๊ะ มันแมน มันแมนไป เอาขา กางเกงขาดตอนนี้ รับอือปึ๊บเหยียบเหยียบแม่งเอาตาย แมนแมน คเละอืมโอเค อะไรขโมยของ อ้าว อ้าวกูออกตรงนี้เฉยอ้าว Where do you want to go จะไปแล้วชั้นไหนครับแปดสิบแปดสอง อะไรวะ ฮะ ต้องการอะไรเอื้อขา <laughs> ขากวัก อะไรวะ โคตรดับเบิลเทพ เกมสุดตีน อ้าวขาขาดเอาไปด้วยครับ ไป อ้าวอ้าวมันกระจกอยู่ดีๆไปตีกระจกมันแตกเอาเด้งเด้ง เด้ง เด้ง เด้งเด้ง ได้เว้ยได้อยู่เว้ย มาอุ้ย อุ้ยอ้าวรถไปคนไม่ไปทีนี้ เอาใหม่ใหม่ ไม่แมนโต๊ะโอเค ไป ไปอีอ้วน รับหน่อยขาจะหักเอา เอาไปเอามันไปด้วยครับ เอาอีอ้วนนี่ไปด้วยโอเคไปด้วยกัน ไป แมน <coughs> ลงตึ๊บตึ๊บ โอเค เมื่อกี้ทำไมกูติดบ่อย ไม่ไปได้ไหมเดี๋ยวอยู่ต่อ ไปเดี๋ยวตายไม่ไปไม่ได้อีกโอ้ โอ้นั่นไงไม่ขาดคำ โดด เอาไอ้อ้วนออกมาแล้ว กระจกแตกกระจกแตก อ่ะขาขาดอีกแล้วเหลือขาข้างเดียวโอ้โหโคตรใจนักสู้ โอ้ขา อ่ะจำดำน้ำ ดำดิ่งช่วงทะเลลึกโอ้ยมันแมน เอาบอลไปด้วยเอาบอลไปด้วย มันแมน แมนอ้าว แต่แต่แต่ easy จังวะไปพ่อลูก ไปอึอะ มาถึงกระจกแทงตาแทงอุ้ยอุ้ย อู้ เอา ไม่ทันรถไฟไปด้วยรถไฟ โอ้โหลูกโดนแทง ตอนนี้เราคือเราดันรถไฟอ้าวอ้าว อ้าว นี่ปกติกูต้อง จบของด่านนี้คืออะไร เดี๋ยว ลูกจะตายห่าเอาเลยเนี่ย เอา ไปโอ้กูว่าไม่ใช่ละต้องขึ้นรถไฟครับแน่นอน นั่นแมนไป โอ้โหกระจกใครไว้ตรงนี้ โอ้โห เสียงเลาะ ก็เข้ารถไฟไปเอออย่างนั้น โอ้ อ้าวลูกตายหรือยังเนี่ย โอ้ลูกคอขาดครับจังหวะนี้ ลูกคอขาดไปแล้ว อืมทะลุรถไฟ ต้องพาลูกไปโรงพยาบาลไปลูก หัวลูกเด้งอ้าวไปโอ้โห ปั่นรถถีบแบบชาวล็อกหัวนี่ไม่อืมนั่นครับอย่างนั้น ไปต้องพาลูกส่งหมอโอ้โหคอขาด หมอไปไปจังหวะนี้อ้าว เดี๋ยวทำไมติด ติด ติดอะไรวะ รถไฟมาแล้วรถไฟมาอืมเกือบไป อู้อู้แต่แต่แต่ชนะเฉย